เมื่อวานนี้ มีประเด็นพระเรี่ยไร เสพยาบ้า ตำรวจดำเนินสะดวกรับแจ้งจากร้านค้าตลาดสดดำเนินสะดวกมีพระออกเรี่ยไรลักษณะเป็นการขู่บังคับชาวบ้านให้ทำบุญ ขู่บังคับให้ทำบุญตูน
ตำรวจจราจรอยู่แถวนั้นพอดีค่ะก็เลยเข้าตรวจสอบไปพบพระจรัญเสือทุ่งหมออายุ 48 กำลังเอาซองผ้าป่าไปเรี่ยไรตามร้านค้าซองผ้าป่าก็เขียนตามปกตินะคะก็คือขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่า
แต่ซองมันเก่าเหลือเกินนะสิ
เก่ามากเลย
41 ซอง
ฉีกขาดอีกต่างหากแล้วบางซองก็มีคนร่วมทำบุญแล้วนะคะประเด็นก็คือว่าพอนำตัวไปตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วงค่ะ
และ
สารภาพเลยค่ะว่าดื่มเครื่องดื่มชูกำลังผสมยาบ้าไป
เพราะอะไร
ท่านบอกว่าจะทำให้สู้แดดเดินเรี่ยไร
ตูนจะเรียกท่านเหรอ
<laughs> เดินเรี่ยไรได้ไม่เหนื่อยง่ายว่าอย่างนี้นะคะ
กระท่อมก็มี ท่านผู้ชม นี่นำตัวไปศึกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่น่าสนใจก็คือผมไม่อยากเปรียบเทียบนะบาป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 ไม่เอาแต่ถ้ามันอดคิดไม่ได้ เหมือนกรณีเอาเด็กไปขอทานอ่ะ มีรถเอาไปส่งอ่ะ
ใช่แต่หนีไปค่ะคนขับรถเหมือนกับไหวตัวทันนะคะพอพระถูกจับปุ๊บหายไปเลยค่ะ